รางจืดใบไม้ทองคำ อี พี นี้เป็น อี พี สองเด้อจ้ะ นกสิมาพูดคุยเรื่อง วิธีการหาตลาด หาตลาดลงจั่งใด ส่งแบบใด ตลาดออนไลน์มีอิหยังแหน่ ส่วนมากที่เห็นในภาพเป็นรางจืดจ้ะ เป็นรางจืดที่นกปลูกตามรั้วต่างๆ พื้นที่ว่างนกก็บ่ปล่อยให้ว่างเนาะ ก็สิปลูกให้หมด เวลาลูกค้าสั่งซื้อ เราก็สิได้เตรียมความพร้อมได้เด้อจ้ะ ส่วนการขาย ก็สิมาบอกว่าขายแบบใด นกนี่จะเปิดขายเป็นออนไลน์ค่ะ ออนไลน์ ณ ที่นี้ก็คือว่ามันสิมีอยู่สามแพลตฟอร์มเด้อค่ะทุกคน แพลตฟอร์มหนึ่งก็สิเป็น Shopee ส่วน Shopee นี่เฮ็ดจั่งใด ก่อนสิเราสิอันนี้เราต้องเปิด Shopee มาก่อนค่ะ ลงทะเบียน หลังจากลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็สิมาเป็นลงทะเบียนผู้ขาย เอกสารที่เตรียมก็บ่มีหยังหลายค่ะ มีสมุดบัญชี มีบัตรประจำตัวประชาชน มีอีเมล แล้วก็เบอร์โทร หลังจากนั้นเราก็เปิดได้เลยค่ะ เขาสิให้เราลงนี่คือฟรีเด้อค่ะ แพลตฟอร์มฟรีเลย ลงสินค้าได้หมดประมาณร้อยรายการพู้นล่ะค่ะ อันนี้ส่วนแพลตฟอร์มที่สอง นกสิมาบอกว่าแพลตฟอร์มที่สองก็คือ Lazada ค่ะ Lazada การเตรียมความพร้อมมีหยังแหน่ ทุกคนคะ ทุกคนก็ต้องเปิดแพลตฟอร์ม Lazada มาเนาะ หลังจากนั้นมันสิมีในแพลตฟอร์มแล้ว เราสมัครลงไปแล้ว มันสิบอกว่าในแพลตฟอร์มสมัครเป็นผู้ขายของ Lazada เอกสารที่เตรียมเหมือนใน Shopee เลยค่ะ มีอีเมล มีเบอร์โทร บัตรประจำตัวประชาชน และสิ่งที่ขาดไม่ได้นะทุกคน สมุดบัญชีรับเงินนะคะ ตรงนี้แหละค่ะ อันก็สิยากกว่า Shopee นิดนึง เพราะว่ามันเป็นกระบวนการใช้เวลาของ Lazada ก็คือว่าเขาสิตรวจสอบนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสาม วันถึงจะลงขายได้ สินค้าเกษตรเราบ่แม่นแต่รางจืดนะคะทุกคน สินค้าเกษตรเราสามารถลงขายได้หมดเลย ประเภทใบก็เป็นใบมะกรูด ใบยะนางแดง แม้แต่ใบกะเพรามันก็ขายได้ค่ะ อันจั่งซี้เกษตรเรานี่ซุมื้อนี้เราต้องทันยุคทันสมัยหน่อยหนึ่งเนาะ บางครั้งเปิดขายหน้าร้านมันก็อาจค่าใช้จ่ายก็บ่เพียงพอ ตรงนี้ก็สิมาช่วยได้เป็นค่าขนมเด็กน้อย ค่าไปโรงหลอกโรงเรียนเนาะค่ะ ส่วนแพลตฟอร์มที่สามเด้อทุกคน อันนี้ก็สำคัญคือกันค่ะ TikTok ค่ะ แพลตฟอร์ม TikTok ส่วนลงทะเบียนก็บ่ได้ยากเลยค่ะ ลงทะเบียนก็สิมีบัตรประจำตัวประชาชน มีอีเมล มีเบอร์โทร สิ่งที่สำคัญคือมีธนาคารนะคะ บัตรธนาคารรับเงินค่ะ ลักษณะการสมัครสิคล้ายๆกันเลยค่ะ ทั้งสามแพลตฟอร์มค่ะ อาจจะใช้เวลา หนึ่งถึงสาม วันเขาก็อนุมัติเราค่ะ พออนุมัติเสร็จแล้วเราก็สามารถเอาสินค้าเกษตรเราลงได้หมด ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่ลงขายได้หมดค่ะ ตรงนี้ก็อาจสิเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆเนาะค่ะ เพื่อที่หารายได้เสริมเนาะ เวลาเราอยู่บ้านซื่อๆนี่ จ้า ฟังจบคลิปแล้วได้แนวทางไป จั่งใดก็ฝากกดติดตามกดไลก์กดแชร์นกแหน่เด้อ นกสิมาบอกว่าสินค้าอย่างอื่นเราก็ขายได้อีกเด้พี่น้อง